ทำงานวันแรกครูคนนี้เห็นนักเรียนคนหนึ่งไม่เข้าเรียนแต่ยืนอยู่ในถังขยะเขาไปที่นั่นและถามว่าหนูเป็นอะไรเด็กชายบอกครูประจำชั้นบอกเด็กเรียนอะไรก็ไม่ได้เป็นแค่ขยะดังนั้นเมื่อได้ยินเช่นนั้นครูก็หันไปมองที่ห้องเรียนแล้วเดินไปข้างเด็กชายแนะนำตัวเองว่าเขาคือคลาร์กแล้วจับมือกับเด็กชายแล้วเขาก็ถามว่าหนูรู้ว่าครูเป็นใครไหม
It's Mister Clark.
Oh, see? You just learned something. Let's get you out of there.
เด็กชายประทับใจมาก เธอยังไม่รู้ครูแปลกหน้าคนนี้จะเปลี่ยนชะตากรรมของนักเรียนหลายคนใช้เวลาเพียงสี่ปีคลาร์กทำให้อันดับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนประถมแห่งนี้ในชนบทแห่งนี้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของเมืองและเขาก็ยังเป็นครูที่ครูใหญ่และผู้ปกครองเคารพนับถือมากที่สุดอีกด้วยแต่พอปิดเทอมคลาร์กลาออกเขาบอกลาพ่อแม่แล้วขับรถไปนิวยอร์กคนเดียวเขาตัดสินใจไปเมืองใหญ่เพื่อเติมเต็มความฝันด้านการศึกษาของตัวเองทว่าโรงเรียนในเมืองใหญ่ไม่เคารพครูในชนบทอย่างเขาหลังจากเจอกับความยากลำบากมากมายเงินของคลาร์กใกล้จะหมดแล้วเขาต้องทำงานเป็นบริกรที่ร้านอาหารในขณะที่มองหาโรงเรียนวันนั้นเขามาที่หน้าโรงเรียนประถมโรงหนึ่งเห็นลูกศิษย์คนหนึ่งเกือบพุ่งเข้าตีไม้ตีมือกับครูคนหนึ่งเขารีบวิ่งไปขวางไว้รอครูใหญ่ออกมาถึงจะเรียกนักเรียนก่อกวนเข้าไปข้างในและครูคนนั้นก็โกรธจนลาออกทันที
You can have the little bastards. I can start right now.
และในที่สุดคลากอก็ได้งานใหม่เขายังรับชั้นเรียนของเด็กเพิ่งสร้างปัญหาอย่างแข็งขันครูใหญ่แนะนำให้เขาควรคิดดีๆเพราะนี่คือชั้นเรียนที่แย่ที่สุดในนิวยอร์กนี้ทุกปีทำให้ครูเป็นคนโกรธ
I'm your man.
ความมั่นใจของคลากอไม่ได้ทำให้เขาโชคดีไปสอนวันแรกนักเรียนก็ตบหน้าเขาแล้วเด็กสาวคนนี้ชื่อชาไมก้าเป็นผู้นำความเดือดร้อนในชั้นเรียนภายใต้การชักชวนของเธอไม่มีนักเรียนคนใดยอมฟังคลาหลังเลิกเรียนห้องเรียนก็ไม่เป็นระเบียบเพิ่งออกจากประตูโรงเรียนก็เห็นรถของเต็มไปด้วยรอยสีคงเป็นนักเรียนพวกนั้นทำแน่ๆวันรุ่งขึ้นนักเรียนเข้าห้องเรียนแต่ก็ตกตะลึงไปหมดผนังห้องเรียนถูกทาสีใหม่สะอาดและเป็นระเบียบมากขึ้นคลาร์กทะองและบอกพวกเขานี่คือการใช้สีที่ถูกต้องน่าเสียดายที่นักเรียนเหล่านี้ไม่ยอมเข้าใจอะไรเลยครูใหญ่คิดว่าคลากอกำลังสร้างปัญหาเลยยืนต่อหน้านักเรียนและสั่งสอนเขาทำให้คลาร์กซึ่งไม่ได้นักเรียนเตารบอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งอับอายมากขึ้นแต่เขาไม่ยอมแพ้แต่ยังเริ่มสร้างกฎเกณฑ์กับนักเรียนแน่นอนว่าไม่มีใครสนใจเขาเสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้นนักเรียนแย่งทางออกไปข้างออกแต่พบว่าประตูถูกล็อกนี่คือหนึ่งในกฎระเบียบของคลาร์กต่อไปนี้เมื่อไปกินข้าวก็ต้องเข้าแถวถึงแม้นักเรียนไม่อาสาแต่ก็ต้องเข้าแถวเป็นสองแถวชาไมก้าย่องแย่งเข้าแถวหลังจากที่คลาร์กค้นพบก็บอกให้นักเรียนหยุดเมื่อมีนักเรียนคนหนึ่งไม่ปฏิบัติตามกฎทุกคนก็ต้องอดกินกับเธอภายใต้สายตาของนักเรียนชาไมก้าทำได้เพียงให้ในด้วยสีหน้าไม่พอใจแล้วกลับมาที่เดิมคลาร์กคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้าจนถึงวันจันทร์หน้าเมื่อเขาเปิดประตูห้องเรียนเขาเพิ่งรู้ว่าคิดผิดแล้วทุกอย่างถูกเขาจัดวางอย่างพิถีพิถันถูกทำลายล้างเหมือนเป็นการแก้แค้นกำแพงเต็มไปด้วยขยวะเยเขานี่นักเรียนเหรอเนี่ยเป็นเหมือนกลุ่มปีศาจน้อยมากกว่าแต่สิ่งที่ทำให้เขายิ่งโกรธนั่นคือไม่มีใครออกมาขอโทษเขาการบ้านที่เขาสั่งสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่มีใครทำชาไมก้ายิ่งได้ใจและหันหลังคุยกับเพื่อนในที่สุดคลาร์กก็ทนไม่ไหวแล้ว
Look at me when I walk in.
Go to hell!
นักเรียนทุกคนกลัวตกตะลึง แม้แต่คลาก็เอง เขารีบหยิบของออกจากโรงเรียน คลาร์กไปหาเพื่อนที่เขารู้จักเมื่อทำงานที่ร้านอาหาร เขาระบายกับเธอ ตัวเองเป็นครูแท้ๆ นโยบายการสอนอย่างสันติ แต่วันนี้เขากลับโมโหเด็ก สิบสอง ขวบ เขาไม่เคยอารมณ์เสียแบบนี้มาก่อน ภายใต้การปลอบใจของเพื่อน คลาร์กก็ใจเย็นลงแล้ว เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนวิธี เช้าวันรุ่งขึ้น ครูใหญ่รู้เรื่องแล้วบอกว่า ฉันต้องเปลี่ยนครูให้พวกเธออีกแล้วนะ แต่รอจนกว่าเธอจะเข้าห้องเรียน ก็เห็นคลาร์กนั่งนิ่งอยู่บนโพเดียมแล้ว ต่อหน้ามีกล่องนม ยี่สิบ กล่อง บนโต๊ะครูมีกล่องนม ยี่สิบ กล่อง เมื่อนักเรียนฟังบรรยายหนึ่งนาที เขาจะให้รางวัลตัวเองนมหนึ่งกล่อง ดื่มจนอ้วก เพื่อจะได้เห็นครูอับอาย นักเรียนดื้อรั้นเหล่านี้เรียนบทเรียนอย่างจริงจัง มีคนอยากสร้างปัญหา ก็ถูกเพื่อนอนอคนอื่นหยุดไว้ วันนี้ไม่มีใครถูกอนุญาต รบกวนครูโง่ที่ดื่มจนอาเจียนคนนี้ เวลาผ่านไปอย่างเงียบ ไม้ยมก บนโต๊ะน้อยลง ความรู้ที่เขียนบนกระดานขาวเพิ่มขึ้นทุกวัน รอเขากินหมดนม ชั้นเรียนที่แย่ที่สุดในนิวยอร์กนี้ ก็ตั้งใจฟังได้ครึ่งบทเรียน เพิ่งหันมา ก็มีเด็กยกมือขึ้นเพื่อตอบคำถาม และยังตอบถูกอีกด้วย คุณคลาร์กตื่นเต้นมาก เขาแกล้งทำเป็นคลื่นไส้ ทำให้เด็กๆ หัวเราะ หลังเลิกเรียนเพราะเขาอยากมีส่วนร่วมกับนักเรียน คลาร์กจึงบอกว่าอยากกระโดดเชือกกับพวกเขา แต่ว่าอันที่จริงดูเหมือนว่ากระโดดเชือกที่คิดว่าง่ายนี้มันไม่ง่ายดายเลยเขาแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และก็ล้มมาหลายครั้งเหมือนกัน เขาใช้การกระทำจริงเพื่อพูดคุยกับนักเรียน ตราบใดที่คุณพยายามและอดทนไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถเรียนรู้ได้ แต่หลังจากที่ครูใหญ่เห็นฉากนี้แล้ว ท่านเลยเรียกคลากอมาที่ห้องทำงาน บอกว่าเขานำนักเรียนที่เรียนไม่ดีพวกนั้นมาเล่นแบบนั้น จะทำลายระเบียบของโรงเรียน คลาร์กไม่ยอม เขาและครูใหญ่พนันกัน ในการสอบรับปริญญาครึ่งปีต่อมา นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนของเขาจะสอบผ่าน
I don't see how that's possible.
หลังจากกลับห้องเรียน คลาร์กกล่าวว่าเรื่องคิดไม่ถึงเหล่านี้ให้กับนักเรียน แล้วบอกว่าใครจะกล้าเข้าการพนันนี้ ยึดแย่งอนาคตของตัวเองไว้ ก็ก้าวขึ้นไปจุดเทียนหนึ่งเล่ม นักเรียนก้าวขึ้นไปทีละคน ขณะนั้นจากก้นปึ้งของหัวใจพวกเขาได้ยอมรับและไว้ใจครูคลากว่า สามารถทำปาฏิหาริย์ให้กับพวกเขาได้ ความรู้ในหนังสือประวัติศาสตร์ช่างน่าเบื่อ คลาร์กเขียนทั้งคืน เพื่อทำเป็นเพลงแรป พอเข้าห้องเรียนเขาก็เปิดเพลง และเริ่มเต้น นักเรียนตามจังหวะอย่างรวดเร็ว และร้องเพลงได้คล่องกว่าเขาอีก ทำให้นักเรียนห้องอื่นชื่นชม มีนักเรียนคนหนึ่งสูญเสียพื้นฐานชื่อเทชอนอ คลาร์กสั่งสอนเขาแบบส่วนตัว อดทนกับอารมณ์ร้อนของเขา แม้ว่าพ่อแม่ของเทชอนอจะคิดว่าลูกของพวกเขาจะหมดวิธีรักษาแล้ว หากส่งเข้าไปที่ค่ายปฏิรูปจะสามารถประหยัดค่าเล่าเรียน แต่คลาค้านอย่างรุนแรง และบอกพวกเขาให้ทำหน้าที่พ่อแม่ให้สำเร็จ ชาไมก้าชอบก่อปัญหาในชั้นเรียนมากที่สุด และก็เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในการเรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด แต่ช่วงนี้เธอเริ่มไม่ส่งการบ้านแล้ว คลาร์กมาที่บ้านของเธอเลยค้นพบว่าชาไมก้าอาศัยอยู่ในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวที่ยากจน หลังเลิกเรียนทุกวันต้องดูแลน้องชายสามคน ไม่ค่อยมีเวลาว่างทำการบ้าน คลาร์กช่วยเธอทำงานบ้าน เพื่อเธอจะได้มีเวลาทำการบ้านแต่งหน้า เขายังโน้มน้าวใจแม่ของชาไมก้าให้ใส่ใจลูกสาวมากขึ้น เพราะเธอน่าจะสอบเข้าปลายที่ดี หลังจากทำงานหนักมานาน สุดท้ายสุขภาพของคลาร์กก็ทนไม่ไหวแล้ว ระหว่างที่สอน จู่ๆเขาก็ไออย่างรุนแรง แล้วก็หมดสติไป นักเรียนทุกคนคิดว่าครูแกล้ง เลยบอกว่าครูหยุดจนกว่าพวกเธอเห็นครูไม่มีการขยับ ตื่นตระหนกกันทั้งชั้น ครูถูกพาไปโรงพยาบาล ผลการทดสอบพบว่าเขาเป็นโรคปอดบวม แม้ว่าโรคปอดบวมจะไม่ติดต่อ แต่หมอยังแนะนำให้อยู่บ้านพักผ่อนอย่างน้อยสองสัปดาห์ เพื่อไม่ให้ขัดขวางความก้าวหน้าของการสอน คลาร์กบอกเพื่อนบันทึกวิดีโอให้ นักเรียนจะได้ฟังบรรยายผ่านวิดีโอเทป สิ่งที่ทำให้ครูใหญ่ประหลาดใจคือ นักเรียนที่ดื้อรั้นเหล่านั้นกลายเป็นนักเรียนอย่างจริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่ รอจนกว่าคลาร์กจะหายจากอาการป่วย เหลืออีกแค่สัปดาห์เดียวก็จะสอบปลายภาคแล้ว เขาโมโหกับนักเรียน เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังมีคนสอบไม่ผ่าน คลาร์กอนู พวกเขาได้เรียนรู้ทุกสิ่งที่ควรเรียนรู้ แต่จิตใจในการสอบยังไม่สนเหมือนเดิม เขาพูดกับนักเรียนอย่างเคร่งขรึม บทสอบอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ไม่ใช่แค่โอกาสที่พวกเธอจะพิสูจน์ตัวเอง แต่ยังเป็นธรณีประตูที่สำคัญ กำหนดทิศทางชีวิตของพวกเธอ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเทชอนอที่นั่งอยู่ท้ายห้องเรียน แสดงรอยยิ้มที่ไม่สนใจ รอว่าจนถึงงานสอบ เทชอนอพบกับเพื่อนอันธพาลสองคนบนถนน ชวนเขาไปขโมยของ โชคดีที่คลาร์กเดาได้ไม่นานว่าเทชอนอจะมีปัญหา เขาเลยมารับเธอไปเรียน
You rolling this way or rolling that way, payaso? Which way? Come on.
เมื่อเห็นแววตาที่จริงใจของครูคลาร์ก ไทชอนอตัดสินใจ
That way.
เขายังไม่รู้ตัวเรือที่กอปกตินั้น มันจะสร้างความแตกต่างอย่างมากในชีวิตของเขา ในนาทีสุดท้าย คลาร์กพาเทชอนอไปโรงเรียนเพื่อสอบ นักเรียนในนั้นทำบทสอบ คลาร์กกำลังกังวลอยู่ข้างนอก เหมือนพ่อรอลูกเกิด ในที่สุดเสียงกริ่งก็ดังขึ้น การสอบเสร็จแล้ว เมื่อเขาเห็นนักเรียนทุกคนสบายใจ ในที่สุดคลาร์กก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ก่อนผลจะออก เขาเชิญทั้งชั้นพ่อป่อแม่มา ไปที่บรอดเวย์เพื่อดูละคร นักเรียนทุกคนมีความสุข โดยเฉพาะเทชอนอ แต่รอถึงวันที่จะได้ดูละคร ทุกคนมากันหมดแล้ว มีเพียงเทชอนเท่านั้นที่ยังไม่มีวี่แวว คลาร์กรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ รีบวิ่งไปที่บ้านของเธอ ผลักประตู พบว่าภายในไม่เป็นระเบียบ เขารีบไปที่ห้องของเทชอนอ พบว่าบนผนังมีภาพวาดที่เท่มาก วัยรุ่นชุดดำในภาพ ถอดหน้ากากสีขาว ปรากฏว่าเทชอนมีพรสวรรค์ด้านการวาดภาพ แต่ก่อนหน้านั้นเขามักจะสวมหน้ากากซ่อนตัวเองไว้ คลากรนู่เรื่องนี้ รีบวิ่งลงบันไดไปหา ในที่สุดเขาก็เจอเทชอนอ เต็มไปด้วยบาดแผลในถังขยะ ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายและไล่ออกจากบ้าน คลากกอดเขาแน่น บอกว่าทุกความลำบากได้ผ่านไปแล้วไม่เป็นไรนะ ครูใหญ่ได้ริเริ่มที่จะรับเลี้ยงเทชอนอ ในขณะเดียวกันก็สัญญาว่าจะดูแลเขาอย่างดี วันสุดท้ายของภาคเรียน คลาร์กจัดพิธีมอบรางวัล มอบถ้วยรางวัลให้นักเรียนทีละคน มีถ้วยรางวัลสำหรับผู้ที่มีพรสวรรค์ในวิชาคณิตศาสตร์ มีถ้วยรางวัลสำหรับคนมีพรสวรรค์ทางศิลปะ สิ่งที่ได้มอบไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แต่ยังเป็นความมั่นใจในตัวเอง ช่วยให้นักเรียนรู้จุดแข็งของพวกเขา ในขณะนี้ครูใหญ่เดินเข้ามา ท่านถือผลการสอบจบการศึกษาของทั้งชั้นในมือของเขา ในความคาดหวังที่ตึงเครียดของนักเรียน ท่านประกาศผล ทุกคนสอบผ่าน ยิ่งกว่านั้นผลสัมฤทธิ์ของทั้งชั้นรวมกัน ยังเป็นผลสัมฤทธิ์ที่สูงสุดนะ โรงเรียน
You even tested higher than the honors class.
ห้องเรียนที่แย่ที่สุดในนิวยอร์กนั้น ในเวลาเพียงครึ่งปี ได้สร้างปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเรื่องจริง คลาร์กยังเป็นครูในตำนานในอเมริกาอีกด้วย กฎของห้องเรียนทั้ง ห้าสิบห้า ข้อที่เขาสร้างขึ้นนอนนั้นถูกใช้อย่างแพร่หลาย ข้อคิดทางการศึกษา ไม่ทอดทิ้งงอไม่ยอมแพ้ ได้ช่วยเหลือนักเรียนที่ล้าหลังมากมาย เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง